ร้อยแปดสิบสี่คน เดี๋ยวปอจะแกะ แปดห้าห้าเก้าปอคิดว่างวดนี้น่าจะดัง อืมปอคิดว่าห้าแปดกับห้าเก้างวดนี้น่าจะดัง เพราะว่างวดที่แล้วเนี่ย ออกห้าเจ็ด นะคะ เออ อ่ะ รู้สึกแกะแล้ว แกะไปพร้อมกันแล้วก็ดูพร้อมกันเลยคือจบ ใครยังไม่ได้ก็ รอแคปถ้าใครได้แล้วก็ ก็แคป เออถ้าใครยังไม่ได้ก็รอแคปถ้าใครได้แล้วก็ ก็เอาอีก อืม มืองามจังวะสัน ขอบคุณค่ะ เอาคือแกะยากแท้ เห็นผู้ชายบ่หือก็เลยแกะยาก อ๋อจีบผู้เบา บอมือหนีมาสั่นจีบอยู่จ้ากำลังจีบอยู่ เพิ่นเพิ่นเริ่มจีบแล้วล่ะ จีบจีบสู้มือนั่นล่ะแม่ นะคะ ภาษาสารคามอยู่ไกลๆหนึ่งเด้อ เอาคือแกะยากแท้ข่อยค่าเล็บข่อยบอก <laughs> ป๊าด นิ้วสวยใช่ไหมขอบคุณค่ะ ผู้ใดที่บ้านได้เข่าไล่เด้อให้ไปเข่าไล่ เอาบ่แม่นมันขาดแล้วบอกพี่น้อง อืม สรุปมาให้แล้ว นะคะ ชุดล่างก็ตามที่ หนึ่งพันแล้ว อ่ะ ชุดล่างเด้ออันนี้จะเป็นชุดล่าง เอามีดบ่ <laughs> บ่จ้าบ่จ้าบ่เป็นอย่างมันแกะยากซื่อๆดอกเห็นผู้ชายมันสิแกะยากซื่อๆดอก <laughs> เดี๋ยวซื้อ เดี๋ยวซื้อถูกไป ให้เลย จังไหน เดี๋ยวซื้อถูกไปให้เลย ไปหาเลยอ๋อ <laughs> โอ้ยถึงไหมแม่เนาะ ค่อยเขินพี่น้อง ผู้ชายมาสิมาหา ค่อยเขิน นะคะเดี๋ยวรอสรุปนะ เขิน อ่ะแรงอยู่นะแม่เขินผู้ชายเนาะแม่ก็เลยแกะยากในจักหน่อยนี่ล่ะ <laughs> นี่ล่ะ อ่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยคนดูนะคะ ชุดล่างบอกแต่น้องผู้ชาย <laughs> อุ๊ยแรงอยู่นะแม่ เออหนูก็บอกกับผู้ชายเนาะบ่เป็นเมียเขามาจอบเบิงอยู่บอก <laughs> นะคะสำหรับชุดล่าง เดี๋ยวปอจะให้เอออย่าลืมเด้ออุ้ยแม่แม่คอมเมนต์อีหยังขึ้นมาแหน่คันว่ากระได กระเบิงแต่หนูบอกกับผู้ชายอยู่นี่ล่ะ อ่ะแม่แม่พิมพ์ขึ้นมาด้วยนะคะ ภาษีว่าอ้อย อีอันกระเทยนี่ก็ไปเว้ากับผู้แต่ผู้ชายสินะ <laughs> อ่ะเอาข้างบอก ค้างเหรอ แม่แม่พิมพ์อะไรขึ้นมาหน่อยนะคะ เอามันค้างบอก มันค้างเหรอแม่ อ่ะพิมพ์อะไรขึ้นมาหน่อยค่ะ เหมือนมันค้างเลย กลับแล้วจ้าโสดจ้า เฮ้อเป็นยังล่ะเนาะบัดนี้ <laughs> เขินผู้บ่าว ป้าลูกสาวข่อยคือเนื้อหอม ผู้ใดนี่ <laughs> แรงไหมล่ะแม่ จีบผู้บ่าวบักคัก <laughs> ลูกสาวข่อยว่าสั่น หนึ่งพันสองร้อยคนดู เจ็บปองามเนาะสั่น แรงอยู่นะ <laughs> จีบอืมปัดห้าได้ผัวได้อย่างนั้นนะแม่ เออ ได้แท้ละขั้นเทขั้นถือเลขงวดนี้ <laughs> ขั้นถือเลขงวดนี้ อ่ะ หนึ่งพันสองแล้วข้างบอ ลิงก์ที่ปักหมุดเอ่อลิงก์ที่ปักหมุดเป็นลิงก์ซื้อค่ะแล้วสามารถที่จะ อ่าใครที่ใครที่ยังไม่ได้เข้าโอ้ยเสียงปอแม่พี่น้อง ใครที่ยังไม่ได้เข้านะคะ ให้เข้าไปเลยถ้าผู้ใดอยากซื้อก็ซื้อในนั้นได้คือกัน ชุดบนวันที่ยี่สิบเจ็ดตอนสองทุ่มเราเจอกัน นะคะหนูจะทยอยเปิดให้ดูเด้อบอกข้างเนาะจ้าเนาะหนึ่งพันสามร้อยคนเดี๋ยวหนูให้แคปละมันโดดละนะคะ สิบหกนาทีละ หวยรัฐบาลเด้อจ้าวันที่หนึ่ง ซื้อบนล่างนะแต่เน้นที่ล่างทุกคนเข้าใจนะ ซื้อบนล่างค่ะแต่เน้นที่ล่าง ถูกไหมซื้อบนล่างห้ามซื้อเน้นล่างอย่างเดียวฟังคำอธิบายนิดนึงนะคะ ซื้อบนล่าง แต่เน้นที่ล่าง สมมุติว่าซื้อโอ้ยสมมุติว่าซื้อ อ่า ห้าบาท บนล่างแล้ว แต่เราก็เน้นล่าง ซื้อบนซื้อบนห้าบาทซื้อล่างสิบบาท อืม เออแต่ให้ซื้อบนล่างโอเคนะ นะคะโอเคแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาเปิดเถอะผู้สาวเปิดแล้วจ้าเปิดแล้วใจเย็นๆใจเย็นๆนะคะ จ้าวสันเพิ่นว่า โดนแล้ว ถึกถึกแท้ๆละไอ้ เตรียมโตมาเลย ไอ้เตรียมโตมาเลย อืม โมเมนเมียมาจอบเบิงอยู่กับบ่จัก นะคะเดี๋ยวรอชุด ชุดคัดนะคะชุดคัดเนี่ยจะจะเน้นให้เดี๋ยววันนี้ปอปอวงกลมให้เดี๋ยวปอจะเน้นให้ด้วย อ่ะ นะคะเป็นตัวเดิมนั่นแหละแต่เราทำให้ เสียงเซ็กซี่เนาะ ล่างนะคะเด่นที่สองนะ นะคะล่างเด่นที่สองค่ะ ล่างเด่นที่สอง ชุดคัดให้ส่วนตัวเด้อ อ่ะ นี่เป็นชุดสรุปแล้วนะคะแคปหน้าจอค่ะ เลขตามนี้เลยนะคะแม่ สองพันเอ้ยอ่าพันสี่ร้อยคน สรุปให้แล้วนะชุดล่างจะเด่นที่สองนะคะ เดี๋ยวรอชุดบนว่าจะเด่นที่เท่าไหร่ ถือเดียวไปคอเลยค่ะวาสนเอา คือสิมาคอหลายคนแท้ <laughs> นะคะเอาตามนี้เลย <laughs> จำเลขหรือจำปอในสมองนะ อืม จำไผ จำปอหรือจำเลข เดี๋ยวให้ปอหายก่อน <laughs> สารคามก็แค่ปากซอย <laughs> นะคะ ประมาณนี้เลย อันนี้สรุปให้แล้วเด้อจ้ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ตรงกับเลขในใจเลยใช่ไหมปอคิดว่าสองแปดมันจะออกยากนะ แต่ปอเทไปที่สองเจ็ดเยอะกว่า อืมปอถึงปล่อยก่อนไงแม่ ปอถึงปล่อยก่อนไง อืม ปอถึงปล่อยก่อนไงแม่ ปอคิดว่าเออ แม่นบอ อ่าสองแปดนี่มันจะออกยากแต่ซื้อไว้ด้วยนะ แต่ปอเทไปที่สองเจ็ดเยอะ นะคะในงวดนี้ <laughs> จำเธอไว้แล้ว ปอเขินปอเขิน แมนจ้ะ ปอปอเทไปทั้งปอเทไปทั้งสองเจ็ดในหลาย นะคะ ปอเทไปทางสองเจ็ดเยอะแล้วก็สูตรกับอีกพี่คนนึงอะค่ะเขาเขาสูตรตรงกันกับปอ คือสองเจ็ด จำปอจำเลข <laughs> ใช่ไหม อืมอืม เนี่ยสูตรของปอมันตรงกัน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ กินอยู่ค่ะแต่มันไม่หายแม่แม่มันเหมือนกับมันจะหายแล้วแต่มันไม่หายอ่ะ ปอก็บอกไม่ถูก ใส่สองหกอีกตัวใช่ไหมคะ สูตรของปอมันไม่ตรงกับสองหกอ่ะมันตรงกับสองเจ็ดแล้วก็สองแปด อืมอืม แม่นจ้า หนูเอ่อโตปอเนี่ยปออยากให้ ปออยากให้ไปหาซื้อไว้ก่อนเพราะว่าบางเทือมันมันมันอาจตอนนี้เลขอั้นจะไม่มีหรอกค่ะประมาณนู่นวันที่ยี่สิบห้า อะไรนะ ถ้าพรหมลิขิต <laughs> ทำให้เราได้เจอกัน อ๋อ ต้องถูกหวยแม่นบ่ ปอต้องเฮ็ดให้อ้ายถูกหวยบ่งวดนี้แม่นบ่ ปอไม่ได้เป็นโควิดค่ะ ไม่ใช่ลองโควิดค่ะ ปอไม่เคยติดโควิด อืม ปอไม่ได้ปิดโควิด โควิดจ้ะ ไม่ใช่ลองโควิด <laughs> เพราะว่าปอไม่ได้ติดโควิด อืม ถ้าอายมากกลับมา